สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้นำพระองค์ประจำกาย อีกองค์ของพ่อใหญ่มหานะครับ มาโชว์มาแลกเปลี่ยน มุมมองประสบการณ์ กับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆ FC คงมีพระองค์ประจำกายถูกต้องไหมครับ พระเกจิอาจารย์บ้างพระสมเด็จบ้าง หรือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ที่ตัวเองชอบ นะครับ สิ่งเหล่านี้ผูกพันกับชีวิตคนไทยมาเนิ่นนานนะครับเพื่อนๆคือศรัทธาเนี่ย ท่านได้กล่าวไว้ว่าถ้าเรามีศรัทธาเนี่ยเราสามารถเคลื่อนภูเขาหิมาลัยได้ทั้งลูกเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น ถ้าเราศรัทธาเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าได้ประมาทเลยทีเดียวนะครับ เราศรัทธาสิ่งใด เราก็อย่าไปดูหมิ่นดูแคลน หรือเย้ยหยัน คนอื่นที่เขาศรัทธาในสิ่งนั้นนะครับเพื่อนๆ เขาอาจจะแขวนพระเกจิอาจารย์ใหม่ หรือจะแขวน พระเกจิอาจารย์ที่ผู้คนรู้จักมากมาย หรือจะแขวนระดับพระสมเด็จราคาเป็นล้านๆเนี่ย ถ้าหากว่าเขาได้ตกลงปรงใจที่จะศรัทธาแล้วเนี่ย เป็นของขลังสำหรับชีวิตเขานะครับเพื่อนๆ เคยมีแม้กระทั่ง แถว ภาคอีสานนะครับ สมัยก่อนเวลา ลูกชายบ้านใดจับใบแดงได้เนี่ย เขาจะมีเครื่องรางของขลัง ให้กับ ลูกชายไปทหารนะครับ แต่เผอิญว่า ครอบครัวหนึ่งไม่มีพระเกจิอาจารย์หรือไม่มีเครื่องรางอะไรจะให้ลูกชายก็เลยเอาชายผ้าถุงแม่กับผ้าสลงพ่อ ให้เป็นเครื่องรางของขลังติดตัวไป เห็นไหมครับ แล้ว ปรากฏว่าออกรบ เขาแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับโดนกระสุนถากเข้าที่หน้าผากนะครับ คือถากที่หน้าผากนะครับคือไม่ได้ อาจจะไม่เข้าตรงๆอาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งปัดออก เส้นผมหลุดไปเลยนะครับเพื่อนๆเป็นร่องกระสุนเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือความศรัทธา พ่อใหญ่มหาก็ได้ยินเรื่องเล่ามาเช่นนี้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ทหารคราวหนึ่งออกศึกนะครับออกศึก ในขณะที่ ตะลุมบอลยิงกันกลางคืน ปรากฏว่าเขาถูกระเบิดแล้วก็สร้อยคอพระเกจิอาจารย์ที่เขาแขวนอยู่หลุดออกไปเลยนะครับเพื่อนๆก่อนอื่นเขาลุกขึ้นมาได้เขาไม่สนใจอะไรเขารีบเอามือนี่ควานหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แต่ไม่เจอนะครับ ไปกำได้วัตถุหนึ่งมันเหมือนกับว่าเป็น เหมือน คำหมากเหมือนที่เขาติดตัวติดคอไป นะครับ พ่อแม่เคยบอกเขาว่านี่คือเป็นก้อนน้ำหมากของหลวงปู่ท่านหนึ่ง นะครับติดตัวไป แต่ออกศึกรบกันกลางค่ำกลางคืนนั้นถูกระเบิดเขาก็กระเด็นไปหลายเม็ด สร้อยขาด มือเขาควานหาจนไปเจอ วัตถุหนึ่งเขาคิดว่าเป็นคำหมากที่เขาแขวนอยู่เป็นประจำ มันอ่อนๆมันนิ่มๆเขาก็จับยัดใส่ปากแล้วก็ จับปืนยิงต่อสู้กันต่อ เรื่องที่เล่านี้เกิดขึ้นที่ตาพระยานะครับ สมัยเขมรแดงกับยวนรบกันแล้วก็ยิงปืนใหญ่มาฝั่งบ้านโนนหมากมุ่น กิ่งอำเภอโคกสูงในปัจจุบันนี้นะครับในสมัยปี 2521 นะครับ เขาเล่าไว้เช่นนั้น อมเข้าปากแล้ว ยิงกันสักระยะหนึ่งปรากฏว่ามันเหมือน มีชีวิตกระดุกกระดิกดิ้นได้ในปากนะครับ ยิงกันต่อสู้กันหลายชั่วโมง วัตถุที่ดิ้นได้ในปากสักพักหนึ่งก็หยุดดิ้นแล้วก็แน่นิ่งไป แต่มันรู้สึกว่ามันเย็นเย็นที่ปาก จนการศึกครั้งนั้นสงบลงทุกอย่างเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเขาค่อยคายปากออกมาปรากฏว่าเป็น เขียดจนานะครับ ที่แรกเขาคิดว่าเป็นคำน้ำหมากของหลวงปู่เขาที่กระเด็นหาย ที่ไหนได้เขาเอามือไปคว้าเอาเขียดจนามาอมที่ปาก เขาเข้าใจว่าเป็นคำหมากของหลวงปู่ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา นี่ก็ เป็นเกร็ดเรื่องเล่าว่า หากมาดแม้นว่าเราเชื่อมั่นศรัทธาในวัตถุ สิ่งไหนแล้ว พลังศรัทธานี้สามารถเคลื่อนภูเขาได้ทั้งลูก เลยทีเดียว นะครับ ที่ยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆฟังก็ อยากจะให้ ทราบว่า หากมาดแม้นว่าสิ่งที่เราเชื่อศรัทธา ในองค์พระ อาจจะเป็นพระ ไม่จริง หรือพระเลียนแบบ หรือพระโรงงาน หรือพระปลอม เราก็จะได้หวั่นไหว นะครับถ้าหากว่าเราเชื่อเราศรัทธาแล้วนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับสมัยสงครามนะครับ สมัยสงคราม ปี 2518 ช่วงนั้น แถวเพชรบูรณ์หล่มสักแถวนั้น ก็จะมีผกค.คอมมิวนิสต์เยอะในยุคนั้นยิงกันนะครับ ทหารท่านหนึ่ง ก่อนที่จะไปออกรบได้มา เยี่ยมเพื่อนนะครับ ได้มาเยี่ยมเพื่อนแถว ท่าพระจันทร์ เขาก็ได้มาซื้อ เมื่อเยี่ยมเพื่อนเสร็จเขา รู้ว่าจะออกไปรบที่หล่มสักเขาก็มาซื้อ หลวงปู่ทวดราคา1 บาทนะครับเป็นพระเนื้อผง หลวงปู่ทวดนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่า แท้หรือไม่แท้แต่เห็นขาย1 บาทที่ท่าพระจันทร์ ปี 2518 ก่อนที่จะไปรบที่หล่มสักเขาก็ แขวนคอ เขาก็ไม่ได้ไปปลุกเสกที่ไหนเขาซื้อไปแล้วก็ขึ้นคอเลยนะครับออกศึก เขาเจอลูกปืน HK ของฝ่ายตรงข้ามเข้าที่หน้าอกหลายนัดนะครับ หลายนัดนะครับ เพื่อนคิดว่าเขา ตายแน่ จนเขาตกจากก้อนหินที่หลบ นะครับ เพื่อนคิดว่าเขาตาย สุดท้ายกระสุนที่เข้าหน้าอกนั้น ไม่ถูกเนื้อเขานะครับ บางลูกก็ไปถูก แมกกาซีนลูกปืนที่อยู่หน้าอกบางลูกก็ไปถูกกระเป๋า ที่ใส่ข้าวแห้งนะครับสมัยก่อนเวลาทหารออกเขาจะมีข้าวตากแห้งสีแดง ใส่เป็นถุงเป็นถุงให้คนละถุงสองถุงก็ไว้ที่เอวไว้ที่หน้าท้องที่อก นะครับถูก ลังกระสุนแมกกาซีนที่ไว้เปลี่ยนปืนบ้างถูกถุงข้าวสาร แห้งเอาไว้อมเวลาออกสงคราม แล้วก็บางลูกก็ถูกที่หน้าท้อง ก็ถูกเสื้อถูกเข็มขัดอะไรไปบ้าง นะครับบางลูกก็ถากผิว คิดว่าโดนเต็มๆขนาดนี้ คือถ้าหากไม่มีหลวงปู่ทวดเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ก็มีหลวงปู่ทวดนะครับเขาก็เชื่อว่าเป็นเพราะหลวงปู่ทวดนี้ท่านช่วยไว้อย่างแน่นอน เจอเข้าไปหน้าอกนี่หลายเม็ดนะครับ ก็แคล้วคลาดออกมา เห็นไหมครับ นี่คือพลังศรัทธาที่เราเชื่อนะครับที่เราเชื่อมั่น ย่อมจะแสดงปาฏิหาริย์เสมอเมื่อ ถึงคราวที่ต้องเจอประสบภัย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็อย่าได้ประมาทนะครับเพื่อนๆพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเราอย่าได้ประมาทสิ่งเหล่านี้นะครับคือหนึ่ง ราชกุมารนะครับราชกุมารแม้ประสูติได้เพียงวันเดียว เราก็จะได้ประมาทเห็นไหมครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนแล้วนะครับทีนี้ ท่านบอกว่า ราชกุมารแม้ประสูติได้เพียงวันเดียวเราก็อย่าได้ประมาท ในพระองค์ เห็นไหมครับ ถ้าเราประมาทในราชกุมารเนี่ย ซึ่งเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์เนี่ย หรือพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย เราอาจจะได้ต้องอาญาภัยได้เห็นไหมครับ หนึ่งแล้วนะสอง เรา อย่าได้ประมาท ในสามเณร หรือพระภิกษุ ผู้บวชได้เพียงวันเดียว เห็นหรือยังครับทีนี้ สองแล้วนะครับ เราอย่าได้ประมาท สามเณรหรือภิกษุผู้บวชได้เพียงวันเดียว นั่นหมายถึงว่าถ้ามีสามเณรหรือพระภิกษุบวชเนี่ย ท่านมีศีลมากกว่าเราท่านห่มจีวรมากกว่าเรา ท่านอุดมเพศมากกว่าเรา ถ้าเราไปดูถูกเหยียดหยามท่านนี่ กายวาจาใจก็ดีเนี่ย เราก็จะได้รับ อนุเคราะห์บาปเคราะห์บาปกรรมตามมาไม่มากก็น้อย เห็นไหมครับเพราะเราไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ในยุคนั้นนะครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้แค่นี้ ตามมาด้วย ข้อที่3นะครับ งูอสรพิษ ที่เพิ่งออกจากไข่ เราอย่าได้เอามือไปจับนะครับเพื่อนๆอันนี้ข้อที่3นะครับ งูอสรพิษนะครับทุกชนิดที่เป็นงูอสรพิษเนี่ย เพิ่งออกจากไข่ เราอย่าเอามือไปจับนะครับเพื่อนๆ เมื่อกัดเราแล้วนี่เราสิ้นชีพได้เลยนะครับ เราสิ้นชีพได้เลย นี่คือข้อที่3นะครับส่วนข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับ เราอย่าได้เดิน ตาม ฝั่งมหาสมุทรเพียงลำพัง ในขณะที่มีพายุ เห็นไหมครับ พระพุทธเจ้านี้พระองค์ทรงละเอียดละออนะครับ เราอย่าได้เดินตามชายฝั่งมหาสมุทรเพียงลำพัง เมื่อครั้งคราวมีพายุ เห็นไหมครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าเราไปเดินตามชายฝั่งมหาสมุทรเนี่ยหรือชายฝั่งทะเลเนี่ย เกิดพายุเข้า คลื่นมาเนี่ยพัดเราครั้งเดียวเนี่ยหายไปกับตาเลยนะครับ ในพริบตาเราไปอยู่กลางทะเลเลยนะครับ นี่คือเหตุ4อย่างที่เราไม่ควร ดูหมิ่น ที่ยกมานี้หมายถึงว่า พลังศรัทธานะครับ พลังศรัทธาหนึ่งเราศรัทธาใน พระเจ้าเหนือหัวพระเจ้าเป็นดินจอมจักรพรรดิ เป็นพลังศรัทธาของเราห้ามดูหมิ่นกัน ใครศรัทธายังไงก็เคารพอย่างนั้นนะครับ สอง พระอรหันต์เนี่ยเณรหรือพระเนี่ย บวชเพียงวันเดียวเนี่ยเป็นพระอรหันต์เนี่ยเราไปดูหมิ่นเหยียดหยามกล่าว ประทุษร้ายกายวาจาใจนี่เรา มีอันต้อง เศร้าหมองหรือ มีบาปเลยนะครับตกนรกเลยนะครับ สามงูเห่า อสรพิษทุกอย่างนะครับออกจากไข่นี่เราน่ารักนะเอามือไปจับกัดแล้วนี่ตายเลยนะครับ สี่นี่ก็ชัดเจนนะครับ หรือคลื่นสึนามิมาเนี่ยก็หายแป๊บเดียวนะครับ นี่คือพุทธเจ้าเราท่านตรัสคือขณะเดียวกันถ้าเรามีพลังศรัทธา ถ้าเรามีพลังศรัทธาเนี่ยเราสามารถ อยู่ที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ในทางกลับกันนะครับ พลังศรัทธาเนี่ยเราอยู่ที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ เคลื่อนภูเขาหิมาลัยทั้งลูกก็ทำได้เห็นไหมครับ ดังนั้นวันนี้ พ่อใหญ่มหาก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่า เพื่อนๆคนไหนมีพระองค์ประจำกายเนี่ย ก็ขอให้ศรัทธาเชื่อมั่น ต่อไป จะเป็นพระใหม่พระเกจิอาจารย์ดังๆ หรือพระสมเด็จที่เรามีนะครับ หรือบางท่านนี่ ยุคนี้ยุค 4G 5G เข้ามาแล้ว แฝงคอมาตั้งนานเอาไปพิสูจน์ ด้วยกล้อง 1000X ไม่สบายใจแล้วทีนี้ เอาไปตรวจด้วยน้ำขมิ้นก็ไม่สบายใจ เอาแม่เหล็กมาดูด ก็หนักเข้าไปอีก อย่ากันนั้นเลยถอดออกจากคอดีกว่าไม่เอานะครับเพื่อนๆขมิ้นไม่สามารถพิสูจน์พระสมเด็จได้ แม่เหล็ก ก็ไม่ใช่ว่าจะแน่นอนเสมอไป กล้อง 1000x หรือว่าเครื่องวัตถุอะไรต่างๆเขาก็จะตรวจสอบตามกายภาพนิติวิทยาศาสตร์ของเขา แต่เหนือสิ่งใดใจเราต้องมั่นคงหนักแน่น โอเคไหมครับ เราแฝงมาน่ะตั้งนานเป็น10 ปีอ่ะอยู่ๆเราจะมาเอาออกจากคอได้ยังไง ไปให้คนนู้นดูคนนี้ฟัง คนนั้นกล่าว เขาก็พูดไม่ตรงกันทั้ง3คนเห็นไหมครับ ดังนั้นเราอย่าเอาพระที่คอเราเนี่ยไปเที่ยวให้ใครดูให้ใครบ่น ให้ใครว่า เพราะเราไม่เชื่อว่าเขามีองค์ความรู้มากแค่ไหน คุณปู่ให้คุณพ่อคุณพ่อให้เรา ตลอดระยะเวลาไม่ต่ำกว่า60 ปีที่อยู่กับเราพระองค์นี้60 ปีที่อยู่ในตระกูลเรา ดังนั้น ท่านศักดิ์สิทธิ์ในตัวท่านอยู่แล้วคราวนี้ พลังศรัทธาที่เรามีเนี่ยอยู่กับตัวท่านทุกวัน พลังที่ท่านมีมาอยู่กับตัวเราทุกวัน เห็นไหมครับ ดังนั้นนี่เพื่อนๆมีพระองค์ประจำกายไม่ว่าจะเป็นพระ เกจิใหม่หรือว่าเกจิรุ่นเก่าๆหรือพระสมเด็จเนี่ย ถ้าเราเชื่อมั่นตั้งใจแล้ว อาราธนาท่านอยู่ที่คอเหมือนเดิมนะครับ จากองค์นี้นะครับเพื่อนๆนี่องค์นี้ เป็นไงครับดูเนื้อ เป็นพิมพ์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นะครับ เป็นพระยุคต้น จุ่มน้ำลัก จุ่มน้ำยาง เพื่อที่จะไม่ให้พระแตกหักชำรุดได้ง่าย พระยุคต้นนี้จะไม่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามานะครับในยุคต้นๆจะมีพวกยางจิกยางลังยางนายางลักหรือว่ายางไม้ บางชนิดเข้ามาเคลือบ เพื่อไม่ให้พระแตกหักชำรุดนะครับเนี่ย องค์นี้พ่อใหญ่มหาก็เอาขมิ้นลงแล้วนะครับเนี่ยก็หลุดไปนะครับ เหลืองนะครับ เอาผ้าสกิดก็หลุดออกไปโดยง่าย แม่เหล็กลง ก็ดูดแม่เหล็ก ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นที่ทดลองหรือตรวจวัดค่าเราก็เห็นมวลสาร ความเก่า150 ปี ขึ้นถึง170 ปี เห็นไหมครับเนี่ย ดูเกศสิครับอ่อนพริ้วพระพักเป็นผลมะตูม เห็นไหมครับนี่ บล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นี่เราเห็นคราบยางไม้อยู่นะครับเนี่ย แล้วก็ยางลักติด องค์นี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังหวีเสนียดนะครับนี่เพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าหลังหวีเสนียดเห็นไหมครับเนี่ย จุ่มยางลักมา แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้พระแตกหักชำรุดได้ง่ายเห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาเรียกว่า หลังเสี้ยนไม้นะครับแต่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหลังหวีเสนียดนะครับ องค์นี้เป็นองค์ ประจำกายของพ่อใหญ่มหานะครับเนี่ย ใครจะมองยังไง ก็ไม่เป็นไรเรามีองค์นี้เป็นองค์ประจำกายของเรา ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับ พระบล็อกพิมพ์หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์เนี่ย เก็บเลยนะครับเพื่อนๆแท้แท้แน่นอน เพราะพระเนี่ยไม่มีก็มีไม่เยอะเพราะ ตอนนี้ พวกพ่อค้าพระเขาเริ่มรู้แล้วว่า ตลาดทั่วไปต้องการนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาไม่รู้เขาไม่เห็นเขาไม่เล่น นะครับ แต่พอมาสายอนุรักษ์เนี่ยผู้คนเริ่มรู้ผู้คนเขาฉลาดผู้คนเขาศึกษาค้นคว้า เขามีกันเยอะนะครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็มีนะครับมีหลายองค์นะครับเนี่ย หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์มีประมาณสัก 6-7 องค์นะครับ แบบนี้เลยนะครับเนี่ย ไม่ปล่อยแล้วนะครับมีเราเก็บไว้ ให้เราตายก่อนให้เราสิ้นชีพไปก่อนในชาตินี้นะครับ ลูกหลานใครก็อยู่ที่เขาเห็นเขารับ เขา มาเอาไปแล้วอยู่ที่เขาจะนำไปทำอะไรก็แล้วแต่เขา เพราะว่าคนเราอยู่ไม่ถึง100 ปีนะครับ อีกไม่ถึง20 ปีเราคงตายแล้วตอนนี้เราก็ 40-50 กันแล้วนะครับ อย่างนี้พ่อใหญ่มหาก็มีองค์นี้นะครับ องค์ต่อมาก็คือองค์นี้นะครับ องค์นี้อันนี้เหน็บกระเป๋านะครับเป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆเนื้อผงเกสร เนื้อผงเกสรนี้พ่อใหญ่มหาจะเหน็บกระเป๋านะครับนี่ เหน็บกระเป๋าสูทเวลาไปทำงานนะครับนี่ องค์นี้ไม่ได้แขวนที่คอนะครับเหน็บกระเป๋าสูทนะครับ เป็นเนื้อผงเกสรสวยไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดูพระพักตร์เนี่ยเหมือนเมล็ดพริกไทยเลยนะครับเกศสะบัดพลิ้วสวยงาม ดูพระพักตร์สิครับนี่ตรงกับข้อศอกเลยนะครับนี่ คมฝานคมชัดลึกนะครับพิมพ์ชัดเจนเนื้อผงเกสรนะครับเพื่อนๆองค์นี้ สวยนะครับนี่ดูด้านหน้ามองไม่เห็นหูใช่ไหมครับคลาสสิกไหมครับแต่มองด้านข้างเป็นไงครับ เห็นหูลำไรเลยใช่ไหมครับเนี่ย นี่คือพุทธศิลป์นะครับเพื่อนๆพุทธศิลป์ เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรเป็นไงครับ เนื้อนี่ม้วนเข้าไปหาแขนเลยนะครับนี่ดูซุ้ม ระฆัง มองด้านหน้าเนี่ยไม่เห็นหูนะครับแต่มองด้านข้างเนี่ยหูมาแล้วนะครับเนี่ยเป็นศิลปะแบบ สุดยอดนะครับเพื่อนๆช่างหลวงในสมัยนั้นนะครับ นี่คือ ด้านหน้านะครับหนึกนุ่มมันวาวเลยทีเดียว แล้วดูด้านหลังนะครับทีนี้ ด้านหลังเป็นไงครับด้านหลัง ด้านหลังนี้สวยงามนะครับนี่ ยุบย่นย่อแยกแตกรูพุนเลยนะครับนี่ ด้านหลัง นะครับ ทีนี้ องค์ต่อมานะครับ นี่ก็ติดกระเป๋า เสื้อนะครับเวลาไปทำงาน พระปิดตาของหลวงปู่แก้วนะครับวัด เครือวันเห็นไหมครับเพื่อนๆหลังแบบนะครับ หลังแบบเนื้อผงคุกลักนะครับเนี่ย เนื้อผง ดูแตกหักชำรุดแล้วนะครับเหมือนเนื้อพระสมเด็จแหละครับเนี่ย ท่านในสมัยเดียวกันยุคร่วมสมัยกับพระเจ้ากับ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับนี่ พระ170 ปีนี่ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับแตกหักชำรุด บินหน้าเว้าหลังอย่างนี้แหละครับ หลังแบบนะครับ เนื้อคุกลักนะครับนี่ เพื่อที่จะไม่ให้มวลสารกระเด็นกระดอนไปถูกใครนะครับ ว่ากันว่า ญาติโยมที่มาช่วยหลวงปู่ ทำพระในคืนนั้นลืมล้างมือกลับบ้าน เข้าซอยบ้านตัวเองไม่ถูกนะครับหลงซอยขนาดนั้นนะครับ ขึ้นบ้านใครนี่ถ้าทำหล่นใส่ตุ่มน้ำใครต้องเทน้ำออกจากตุ่มเลยนะครับ กินดื่มไปแล้ว ลักลุ่มหลงทั้งบ้านนะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นพระปิตานะครับนี่ อันนี้หลัง เรียบนะครับเป็นพระปิตาหลังเรียบหลวงปู่แก้ววัดเครือวันเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อกะลานะครับนี่เนื้อกะลาเพื่อนๆเนื้อกะลานะครับนี่ หลังเรียบนะครับ หลังเรียบ ตรงนี้ก็ เป็นพระองค์ประจำกายนะครับนี่ หวงแหนมากนะครับเพื่อนๆนี่ ไปไหนถึงไหนแล้วถ้าลืมนี่ต้องกลับมาเอาทีเดียวนะครับ จะทำอะไรจะเดินทางไกลจะติดต่อพูดคุยกับใคร ต้อง อธิษฐานขอพรจากท่านนี่นะครับนี่เนื้อกะลา ก็โชคดีมีชัยปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะครับนี่ นะครับนี่คือที่เล่ามาที่นำมาให้ดูนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวัน อาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ถือว่าวันแห่งสบายๆ ก็เลยนำพระองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหามา เล่า แล้วก็มา แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับว่า ทุกคนเราก็ เนาะ ก็มีพระองค์ประจำกายแหละว่าใครชอบอะไรก็ รักษาติดตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็ลองหยิบมาดูนะครับหยิบมาดูแล้วก็ มาโชว์มาแบ่งปันมา สื่อสาร ตามคนที่ชอบพอ พระเครื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อย่างน้อยเราก็เป็นผู้ที่มีจิตใจ ใฝ่ใน ทางธรรม นะครับเชื่อในสิ่งเหล่านี้ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยทุกท่านนะครับขอให้โชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับขอบคุณครับ